ครับเดี๋ยวลองตรงนี้ดูนะครับ ผมว่าน่าโดนนะครับ เอสวันครับเหยื่อนะนัดเดี๋ยวลองดู โอ้ย อ๋อติดซะงั้น โอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นั่น โดน <laughs> ครับ โดนสองไม้นะครับ สองสามไม้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ครับผมนี่ครับ กับ เหยื่อนัดๆนะครับเดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่าครับมืดหน่อย มืดหน่อย นะครับ โอ้ตัวเล็กนะครับ นี่ครับ ตัวเล็กก็โดนนะครับ เอส วัน นะครับบายนัทนะครับ กับไปช่อนนะครับผม นะครับตรงนี้ผมตีไปก็ก็คือนะครับจะเป็นช่องนะครับผม ผมว่า น่ามีนะครับน่ามีตัวนะครับ เดี๋ยวลองตีดูครับไม่กี่ไม้ครับรู้เรื่องเลย <laughs> ได้ผลนะครับผม เอส วัน บายนัทนะครับ ตัวนี้ ตัวไม่โตเท่าไหร่นะ ปล่อยดีกว่าครับ โอเคครับปล่อยที่เดิมครับโยนเลยแล้วกัน อ่า โอเคฝากผลงานด้วยครับผม เอส วัน บาย นานัทกุลชาครับผม สุดยอดมากครับ